ข้าจะสู้จนเลือดหยดสุดท้าย รบทุกคราข้าก็ชนะทุกครั้ง ขี่ควายสบายใจจัง ข้ามากับควาย ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับไอ้ทุย โถไอ้ควายเอ้ย ลุยไปไม่ต้องรอไม่ง้อปืนใหญ่ แผ่นดินนี้ข้าจะปกป้องด้วยชีวิต ข้าจะสู้จนเลือดหยดสุดท้าย เขาควายผมขวานรวมกันเป็นหนึ่ง ขี่ควายสบายใจจัง ข้ามากับควาย ควิดมันไอ้ทุยถอนมาได้ล้ม
The earth, it's vibrant.
ตะลุมบอล เข้ามาไอ้พวกขี้คลาด
Take me to the action.
รบทุกคราข้าก็ชนะทุกครั้ง ไปกันไอ้ทุยสุดใจไปเลยลูกพ่อ
This seems familiar.
ตะลุมบอล
Take me to the action.
รู้สึกอะไรบ้างล่ะ <laughs> บุกบันฆ่าบันอย่าให้เหลือ รู้สึกอะไรบ้างล่ะ <laughs> ตะลุมบอล
The earth, it's vibrating.
ไอ้เสร็จข้า เขาควายผมขวานรวมกันเป็นหนึ่ง รบทุกคราข้าก็ชนะทุกครั้งเสร็จข้า ลุยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยลุยเข้าไป
What are we waiting for?
ชาวระจันจะบัดคอพวกเอง สุดใจไปเลยลูกพ่อ ไปกันไอ้ทุยข้า
Smackdown.
บรรลัยไปซะ ข้ามิอาจยืนหยัดอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12